นะโมพุทธายะมะออุยะธาพุทธโมมะอุอาอาอิสวาสุสพทัสสะอสังวิสุโลปุสาพุพะพุทธษาหังนิยาเทมิสะลิลัน ชีวิตตันวิถังนนะโมมิตตามนุสสาจะนะเมตตาโมกุนานโมพุทธายะมะออุยะธาพุทธโมมะอุอะอะอิสวาสุสภัทสา อสังวิสุโลปุสาภาุพะพุทธสาหังนิยาเทมิสะลิลันชีวิตตันวิทังนะโมมิตตามนุสสาจะนะเมตตาโมกรลุณา นะโมพุทธายะมะออุยะธาพุทโมมะอุอาอาอิสวาสุสะพพะัทษาอสังวิสุโลปุสาภุภะพุทธสาหังนิยาเทมิสะลิลัน ชีวิตตันวิทังนนะโมมิตตามนุสสาจะนะเมตตาโมกลุนา